สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วครับ กับรายการรู้หรือไม่ by RUNSTOP EP ที่แล้วนะครับ เราติดท่านผู้ชมไว้นะครับ คือเรื่องการเจาะรูของจานสล็อตเนี่ย เดี๋ยวเรามาสอบถามกับพี่เบียร์กันนะครับ ว่าตัวเจาะรูของจานสล็อตเนี่ยมันเจาะรูเพื่ออะไร ครั้งที่แล้วเบื้องต้นแล้วเราสอบถามไปแล้วว่าเซาะร่องเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติพิเศษ คือการรีดน้ำการเช็คได้ว่าคุณภาพจานเนี่ยยังมีคุณภาพดีอยู่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นการช่วยปาดผ้าเบรกให้มีความเรียบและมีการทำให้เบรกได้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะประเด็นกับตัว เจาะรูตัวนี้ มันจะมี ประสิทธิภาพหรือประโยชน์ยังไงในการต่อจานเบรกของเรา เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เบียร์ พี่เบียร์สวัสดีครับรบกวนอีกทีนึงพี่
สวัสดีครับผม ครับผม
ครั้งที่แล้วเราคุยกันไปว่าตัวเซาะร่องเนี่ยมันช่วยในการปาดหน้าผ้าเบรกให้มีความเรียบเพื่อมีการจับยึดต่อจานเบรกและมีการเบรกได้ดีขึ้น
อ่าฮะ
2 รีดน้ำ
อือหือ
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ารีดน้ำเนี่ยจะมี รีดน้ำเนี่ยช่วยในเรื่องอะไร และก็ 3 คือตัวเนี้ยมันจะบอกเราได้ว่าจานเนี่ยหมดสภาพหรือยัง
ใช่
เอาประเด็นเซาะร่องก่อนพี่ เดี๋ยวให้เราพูดเกริ่นๆไว้มันมีคุณสมบัติแนวนี้ เดี๋ยวให้พี่เบียร์พูดถึงเซาะร่องในการเจาะรายละเอียดให้เราฟังนิดนึงว่าความพิเศษของการเซาะร่องของจานสล็อตเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อือหือ อ่าฮะก็สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันครั้งที่สอง
2
ครั้งที่สองโอเคครับก็ ถาม
เจอกันทุกวันเลยลืม
เจอกันทุกวันก็เซาะร่องอย่างที่เบิร์ตบอกก็คือเขาร่องเซาะเพื่อกวาดหน้าผ้าเบรกเพื่อทำให้จานเบรกกับผ้าเบรกจับกันแนบสนิทยิ่งขึ้น
ครับ
เพื่อรีดน้ำเพื่อรีดฝุ่นนะฮะใช่แล้วก็เป็นตัวเตือนว่าถ้าเกิดตัวเส้นสล็อตของเราเนี่ยมันเริ่มบางลงหรือแทบมองไม่เห็นละอันนี้ก็คือมันจะเป็นการเตือนว่าจานใบนั้นนะเริ่มหมดสภาพละ
ฝุ่นด้วย ครับ ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้ว
ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วอ่าฮะ
รีดน้ำเนี่ยมันรีดออกแบบไหนอะไรยังไงไอตัวเซาะร่องเนี่ย
รีดน้ำรีดออกแบบไหน รีด
ไม่ใช่ ไอตัวรีดน้ำมันก็จะเหมือนเป็นปกติที่เวลาน้ำเข้ามาแล้วมันก็จะรีดออกผ่านร่องมันเหมือนมีรูระบายอากาศทำให้น้ำผ่านได้ดียิ่งขึ้นอย่างนี้
คือมันรอการระบายไม่ได้ตรงเนี้ยพอมาปุ๊บมันก็ไป
ครับ
เพราะฝนมันไม่ตก มันจะรอการระบาย
ผมว่า
แต่
เอาเข้าประเด็นก่อนรีดน้ำยังไงเอาเข้าประเด็นก่อน
คือก็แน่นอนมันไปตามแรงเหวี่ยงมันไปตามแรงของรถอยู่แล้วของล้ออ่ะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อมันก็คือจะรีดน้ำสะบัดออกไป
ใช่มันจะรีดแล้วสะบัดออกไป
นะครับ และวันนี้นะฮะยังเหลืออีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะให้พี่เบียร์ให้ความรู้กับทั้งผมแล้วก็ทางแฟนๆในช่อง YouTube มากเลย เจาะรู เจาะรูจานเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
เจาะรูจานมีประโยชน์แน่นอนจานเจาะรูเพื่อระบายความร้อนอันนี้คือหลักๆเลย
ระบายความร้อน
เพื่อระบายความร้อนเพราะว่าจานเบรกเวลาเราวิ่งเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ย มันจะเกิดการยืดจากเกิดเขาเรียกเกิดนะหดตัวและขยายตัว เพราะฉะนั้นจานพอมันอมความร้อนแล้วมันคลายความร้อนอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเครียด
มันจะเกิดความเครียดด้วย
มันค่อนข้างจะเครียดเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเครียดเนี่ยการที่ มีทางออกให้มัน
อืม
มีทางออกให้มันก็คือผ่านการเจาะรูบนหน้าจานหรือนอกจากคือมันระบายความร้อนได้ทางฟินอยู่แล้ว
อ๋อมันคือด้านข้างมันเป็นฟิน
คือด้านข้าง มันจะมีฟินมันจะระบายความร้อนอยู่แล้วแหละนะฮะแต่การที่เราระบายตัวหน้าจานก็คือทำให้มันคลายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อลดภาระการทำงานของจาน
ครับ อืม คือจริงๆอ่ะจานมันระบายความร้อนด้วยฟินคือฟินมันกวักลมเข้าอยู่แล้ว
มันดูดนะ
มันดูดเข้าไป
ฟินเบรกไม่ได้กวักฟินเบรกคือดูดลม
ครับ ดูดลมเข้าไป
ใช่ใช่ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในส่วนของ
ฟิน
ตัวฟินไม่จะเป็นฟินตรงฟินโค้งฟินไส้กวักฟินไอเรื่องฟินนี่แหละมันเป็น ในส่วนของทิศทางการดูดลมทิศทางการคายความร้อนให้กับตัวจานซึ่งฟินแต่ละแบบก็มีทิศทางการถ่ายเทความร้อนที่ไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับถ้าอย่างนี้บอกได้ไหมว่าไอ้ตัวที่เราเจาะรูเนี่ยมันคือเวลาฟินดูดลมเข้าไปเนี่ยพวกความร้อนมันจะระบายออกทางรูพวกนี้
ใช่ใช่มันระบายความร้อนแน่นอนเวลาล้อหมุนมันเกิดแรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงคือมันออกตามฟินใช่แต่ถ้าเกิดมันออกทางด้านหน้าและด้านหลังได้
ออกตามฟินอ่า แต่
มันก็เป็นการคลายความร้อนให้มันเร็วยิ่งขึ้น
คลายความร้อนให้เร็วยิ่งขึ้น่
ใช
นะครับก็ถือว่านี่เป็นความรู้ของกับใครหลายๆคนเลยนะซึ่งต้องบอกก่อนนะก่อนหน้าที่เข้ามาทำ Runstop อ่ะผมคิดว่าการทำเซาะร่องเจาะรูน่ะมันเป็นการเพิ่มลวดลายให้มันสวยขึ้นเท่านั้น แต่ว่าการเจาะรูเซาะร่องเนี่ยมันก็มีประโยชน์ในการใช้งานเช่นเดียวกัน
ใช่มันมีประโยชน์แล้วก็แน่นอนสวยไอสวยก็คือสวยสวยคือหนึ่งแต่ก็ถ้าเราพูดถึง
ครับ
performance หรือประสิทธิภาพของการทำงาน ของตัวจานมันก็ทำให้ลดอาการ ลดความร้อนในเมื่อลดความร้อนอาการเบรกก็จะลดอาการเบรกเฟดได้
อืม ครับ
และที่สำคัญก็คือตัว รู ตัวรูที่เจาะบนหน้าจานถ้าเบิร์ดสังเกตดูอันนี้คือกระดูกนะฮะกระดูกมัน
ครับ อ่ะ ฟินมันคือกระดูก
ฟินคือกระดูก
ฟินคือกระดูก
ไอ้รูที่เราเจาะเบิร์ดลองมองถ้ามองผ่านได้ รูทุกรูที่เจาะจะไม่โดนไส้จะไม่โดนฟิน
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่เราดูด้านในถ้ากล้องเดี๋ยวกล้องถ้าซูมเข้ามาได้เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าด้านในเนี่ย
ถ้า
รูเนี่ยมันจะทะลุโดยที่ไม่โดนฟินเลย
กระดูก ไม่โดนฟินก็คือฟินก็คือเหมือนโครงสร้างฟินคือกระดูกฟินคือโครงสร้างของจานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างการเราเจาะรูเราเจาะไขว้ฟินหมดเลย
ครับ อ๋อ
เราไม่ได้เจาะไปโดนเฉี่ยวไปโดนผนังของมัน พอโดนเฉี่ยวโดนผนังเนี่ยเนื้อเหล็กมันไม่เต็ม
หายมันหาย
มันอาจจะเกิดแรงเหวี่ยงที่ไม่สมดุลก็ได้
อ่า ครับ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
เวลาเจาะเราจะเจาะคร่อมฟิน
การเจาะคอมฟินอ่ะถ้างั้นผมถามต่อนะการเจาะคอมฟินนี่มันเป็นผลในการที่ฟินมันดูดลมเข้าไปมันแล้วมันระบายความร้อนออกได้เร็วขึ้นไหม
เออ
ใช่ไหม
คือการระบายความร้อนคือมันระบายความร้อนผ่านรูและผ่านฟินแต่การที่เราเจาะแล้วไม่โดนฟินคือการที่เราไปเจาะแล้วไม่โดนโครงสร้างหลัก
ครับ อืมทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานมีความคงทนมากยิ่งขึ้น
มันไม่แกว่งดีกว่าคือเหมือนเรา ฟินก็คือเหมือนเป็นเสาบ้านเป็นเสาบ้านเป็นกระดูกเป็นเสาบ้านแล้วถ้าเกิดถ้าเราไปเอาขวานไปจามเสาบ้านให้เสาบ้านเราแหว่ง
ครับ พังสิครับผม
ใช่ใช่เออคิดอย่างนั้นจริงใช่
<laughs> เออ
แล้วจานหนึ่งใบมันมีฟินเท่าไหร่ฟินมันรอบตัวใช่ไหมครับพอฟินรอบตัวในการที่เราเจาะ
ครับ
แล้วคร่อมฟิน
ฮะ
หนึ่งแน่นอนคือกระดูกของคุณแข็งแรง
ครับ
เราไม่ได้เจาะโดนกระดูก เพราะด้วยเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่เรามีเนี่ยคือเราเวลาเราทำงานปุ๊บเราใช้สว่านคือเราเจาะเราจะมี marking เราไม่ได้เอากระดาษมาแปะแล้วเอาเมจิก
ครับ อ่าไม่ได้งานหมู่บ้านอ่ะไม่ได้งานบ้านๆอ่ะเราก็มีการวิเคราะห์อะไรมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ขูดไม่ใช่ ก็ด้วย ก็ด้วย เครื่องไม้เครื่องมือดีกว่าเราจะว่าด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที
อ่า ทันสมัย
่มันโปรแกรมออกมาแล้วว่าเฮ้ยมันจะต้องเจาะคร่อมฟินยังไงมันเลยทำให้จานที่เจาะรูผ่านหน้าจานของเราทุกลวดลาย
ครับ อ่า
อันนี้คือไม่โดนฟินแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็น Line FSC BSL หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
หรือจะเป็นลายรูล้วนๆพรุนๆไอเนี้ยคือ
อ่า
พูดได้เต็ม100%ไม่โดนฟินสักอัน
ครับ
อ่าฮะ
มีอีกประเด็นหนึ่ง ผมถามหน่อยทำไมอย่างเงี้ยมันใช้กับรถบ้านเพื่อระบายความร้อน ทำไมรถแข่งถึงไม่สามารถใช้แบบเจาะรูได้
ที่จริงรถแข่งใช้ได้นะ
อ่า
รถแข่งใช้ได้เลยแหละแต่พอใช้ได้แล้วพอแน่นอนจานเวลาใช้งานอย่างและด้วยถ้าเกิดเราใช้งานอย่างหนักหน่วง
ครับ
จานอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ทุกแบรนด์ทุกอะไรบนโลกใบนี้เลยแหละ
ครับ
ถ้ามีการเจาะรูบนหน้าจาน มันจะเกิดการ crack
โอ้โหอันนี้ขอยกมือถามเลยพี่แคลกเนี่ยมันจะเป็น
crack เหมื
อารมณ์ไหนอารมณ์
อน
feeling ยังไง
มันเหมือนเป็นรอยร้าวเป็นรอยร้าวรอยตามรูใช่ก็คือมันจะ
รอยร้าวตามรู
crack จากรูวิ่งหารูจะ crack จากรูวิ่งหาปลายจานเบรก
อ๋อ
หรือจะเกิดรอยแตกลายงาบนหน้าจานแตกลายงาเหมือนเวลาเราเล่นพระแล้วเราส่องกล้องอ่ะ
อ่า
เออนั่นเป็นการเป็นเนื้อแตกลายงา
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเวลามันเกิดการ crack หรือเกิดหน้าจานที่เป็นเหมือนรอยร้าว
ครับ
ไม่ต้องตกใจนะ
ยังใช้ได้ยังใช้ได้
มันยังใช้งานได้อยู่ไม่ต้องตกใจเลยไม่ต้องตกใจโอ้โหมัน
ครับ
crack แล้วมันเราจะต้องจานมันจะแตกจานมันจะสั่นเพราะว่าอย่าลืมว่า
มันจะแตกมันจะหลุดมันจะอะไรไหม
มันเกิดรอย crack บนผิวหน้าแต่แผ่นหน้ากับแผ่นหลังมันยึดติดโดยฟิน
ฟินอ่ะและอยากจะบอกอย่าตกใจเพราะว่าอะไรไอ้ที่คุณใช้มันคือเหล็ก
อืม
<laughs> มันคือเหล็กกว่ามันจะฉีกกว่าจะแตกเนี่ยมันยากอยู่แล้ว
ไม่คือ นักแข่งจริงๆที่ใช้งานกันจริงๆในจานหลายๆแบรนด์ที่มีการเจาะรูบนหน้าจาน
ครับ
crack ทั้งนั้น crack หมด แต่ crack แล้วมันไม่แตก
แต่เขาก็ยังใช้อยู่ยังใช้ได้
ใช่ใช่คืออันนี้แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจ จาน RUNSTOP ก็ crack ไม่มีจานอะไรไม่ crack ถ้าเกิดมีรูอ่ะมีรูบนหน้าจานหรือมีลวดลายบนหน้าจานยังไงก็ crack
เปอร์เซ็นต์การ crack มีต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์การ crack มีแน่นอน
มี แน่นอนอยู่ที่ลักษณะการใช้งานแล้วทีเนี้ย
ครับ
อ่าฮะ
อ่ะสมมุติว่าถ้ามันเกิด crack จริงๆมันจะ มีผลต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหน
ไม่ crack
ไม่มีเลย
crack ก็ยิ้มให้แค่นั้นนะ
<laughs>
คือไม่ใช่มัน crack ไม่ใช่จานมัน crack แล้วมันจะแตกสะบั้นขาดเป็นสองชิ้น
อ่ะ
บอกแล้วไงว่าจานมันยึดติดโดยฟิน
ครับ
และที่เราคุยกันเมื่อกี้คือรูเราที่เจาะไม่โดนฟิน
ครับ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเหล็กไม่ได้เพี้ยนโครงสร้างของเหล็กไม่ได้เปลี่ยน
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวด้วยพูดอย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่เจอคำถามบ่อยๆจาน crack จานร้าวจานแตกอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนเลยเนาะไม่ต้องกลัว
ครับ
ไม่ต้องตกใจด้วย
ไม่ต้องตกใจด้วย
ใช่ไม่ต้องตกใจ
ครับ
ปกติ
ปกติ ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเห็นจาน crack จริงๆเป็นคำถามที่เราเจอบ่อยมากนะ
อืมใช่แบบว่า
เป็นคำถามที่เราเจอบ่อยมากเอ้ยจานร้าวจานอะไรคือหลายๆท่านอาจจะตกใจที่มีรอยร้าวเกิดขึ้นหรืออะไรเมื่อนี่คือการยืนยันของทางพี่เบียร์นะครับว่ามันไม่เป็นผลต่อการใช้งาน แต่ถ้าคุณไม่สบายใจก็เปลี่ยนซะ
อือฮึ ถ้าคุณถ้าไม่สบายใจก็เอามาให้เราดูมาให้เราตรวจเช็คได้
ครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่ามันถ้าจานบางแล้ว crack ไอ้นั่นน่ะสมควรเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดจานหนาๆเพิ่งใช้ไปแล้ว crack ไอเนี้ยมันสามารถใช้ได้ แต่มันติดที่เราละติดตัวที่ user เอง
ใจใจไม่ดีละ
ใจไม่ดีใช่
ใจเสียละใจเสียละ
อ่าฮะแต่ก็พูดให้ฟังเลยว่ามันยังใช้งานได้ตามปกติใช่ไม่ต้องตกใจบางคนตกใจไม่กล้าขับไม่เกี่ยว
ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้จากพี่เบียร์มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายของหน้าจานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะรูเซาะร่องมีคุณสมบัติพิเศษมากมายนะครับการเจาะรูเซาะร่องเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษไม่ว่าจะเป็นการระบายความร้อนหรือการ กวาดหน้าผ้าเบรกให้มีความเรียบยิ่งขึ้นการรีดน้ำให้ดียิ่งขึ้นหรือว่าเป็นตัวบ่งบอกได้ครับว่าจานคุณมีประสิทธิภาพอยู่หรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบียร์นะครับกับความรู้ดีๆของทาง
แล้วก็
RUNSTOP นะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องการเจียจานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจาน RUNSTOP เจียได้ไหมพี่เบียร์คิดว่าไง
อือหือ คิดว่าไงคิดว่าหาคิวพี่นะ
<laughs> หาคิวพี่คุยกับพี่เบียร์ให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับรู้หรือไม่ by RUNSTOP ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ